ใช้หินแต่ก่อนเรามาเรียนนี่ยังยังเสียนยังอยู่ข้างลนะ่างยังไม่เสร็จใช้เวลาสิบกว่าปีเนะ่ะยมเป้นทำหินอย่นีนะ้เนาะก่อนก่อนีก่กองน่เเป็นใหญ่แล้วก็เป็นแต่ก่อนหินก้อนละหมื่นนะหมื่นบาทใช้เยอะนะหมดจะรู้เท่าไหร่กี่กองมันจะไปทำเป็นจิ๊กซอเป็นต่อไป ก็เรียกว่าสวยแล้วก็ทำได้นั้มันยังมืดอยู่ทั้งที่มันก็สิบสององศานะแต่มันยังเย็นเดี๋ยวมาเย็นที่โน่นเย็นแคยที่นี่ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เออเย็นหมอกก็จัดถ้าหมอกอย่างนี้นั่นก็เครื่องบินก็ลำบากอะไนี่มา ว่ามันมืดจัดกขาสร้างก็เก่งนะเอาหินแบบที่หินทรายที่ทำเาสาหินทรายแดงนีเหรอหินทรายทรายไม่ใช่ทรายแดงทรายแบบละเอียดนะที่เราเข้าไปดูเมื่อวานเนี่ยก็ใช้หินแบบนี้แหละหินที่เขาทำเสาอาโศกอะ่ะจะเป็น่่งวาทีีอินเดยมีมีเยอะนะนมีอยู่ห่างจากเมืองจูน,น่านะครับอยู่ห่างจากพาราซีไปร้อยหกสิบกิโลเป็นเป็นเมือง ันเออประมาณหกสิบกิโลประมาณมันเป็นหินใต้ดินเนี้ยนะอยู่ใต้ดินเนี่ยมีงั้นมันคล้ายๆกับไอ้บ้านเฮางขึ้นห้อยู่นสิลาแรงเออคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มันละเอียดมันละเอียดใช่มันก็จะเป็นเออเขาก็จะเอามาแต่ช่างเขาก็เก่งนะเก่งที่ทําเสาโศกทําแกะพุทธรูปแกะอะไรเนี่ยแะเรีว่าเอาขึ้นมานี่ยังอ่อนอยู่เหมือนสิลาแรงไม่ก็เป็นหินธรรมดานี่แหละ เป็นหินใต้ดินอันนี้กใช,ใช่หมดล่ะเขาก็มาแกะมาอะไรมันทำเหมือนจะไม่เสร็จรน้ำทำก๊อกก๊อกก๊อกแบบยมยมมาเห็นข้างหนึ่ง